สวัสดีครับวันนี้ทุกท่านก็พบกับช่องของ Boontum coco กันแล้วครับ หลังจากที่เราไม่ได้เอ่ออัปโหลดคลิปลงกันนานเลยนะที่เกี่ยวกับสวนนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการไปบวชมานะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคงทำคลิปเดี๋ยว วันนี้ก็จะกลับมา พาเพื่อนๆนะครับ ไปดูสวนมะพร้าวของสวนบุญธรรมนะครับ ว่าปัจจุบันนี้มะพร้าวมะพร้าวออกดกไหมแล้วก็พวกเอ่อสภาพแวดล้อมของต้นมะพร้าวยังรกเหมือนเดิมไหมก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับอันนี้เราเก็บไว้อย่างดีเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าในสวนมะพร้าวของผมนะครับลูกมะพร้าวมันจับเยอะขนาดไหนนะ ตอนนี้สวนมะพร้าวของเราก็จะเต็มไปด้วยแหนนะครับ อันนี้เป็นเอ่อ แหนเขียวนะ สามารถเอ่อ เลี้ยงปงเลี้ยงปลาได้ ข้างในนี้ก็เอ่อข้างในร่องสวนนะครับ ก็จะมีปลาหลากหลายชนิดเลยนะ อันนี้เราไม่ได้มาปล่อยนะครับ มันมาเองนะ โดยที่มันมากินนงกินแหนนะ อันนี้เราก็เอ่อ ขุดคลองทีนึงก็เอ่อได้ผลพลอยได้เลยนะครับ มีทั้งปลาได้ทั้งแหนนะครับ แล้วก็จะมีคนที่มารับซื้อแหนเขียวเพื่อเอาไปให้ปลาด้วยนะ แต่วันนี้ไม่ได้พามาดูแหนนะครับ เราจะพามาดูเอ่อมะพร้าวของสวนเรานะครับ ว่ามันดกขนาดไหนนะครับ นี่ก็คือสภาพมะพร้าวที่เราได้ทำการบำรุงไปนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ออกรอบต้นเลยนะ อันนี้ก็เป็นเอ่ออันนี้ก็คือเซตที่เอ่อเริ่มฟื้นแล้วนะครับ ถ้าจะสังเกตดูดีๆนะครับ ก็คือว่ามะพร้าวในสวนของผมนะครับ มันจับลูกดกมากเลยนะ ไอ้รุ่นที่มันกำลังออกล่าสุดนะครับเอ่ออยากให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับว่าการที่จะทำให้เอ่อมะพร้าวมันดกเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้มันอาจจะมองแบบไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ผมซูมเข้าไปนะตอนเนี้ยทลายหนึ่งนะครับ รับรองได้เลยครับ มีประมาณ สิบถึงสิบห้า ลูกนะสำหรับเอ่อการทำมะพร้าวของผมนะครับเอ่อหลังจากที่เราได้ทำเอ่อเขาเรียกอะไร ศึกษาเรื่องมะพร้าวนะครับ ลองผิดลองถูกมาหลายปีแล้วตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าในการที่เราจะทำมะพร้าวนะครับ ให้มันออกลูกดกนะครับ เราควรจะต้อง เอ่อบำรุงด้วยปุ๋ยสูตรอะไรนะ แล้วก็จะต้องฉีดอะไรใส่กับเอ่อเจ้าตัว ดอกช่อมะพร้าวไหมเพื่อให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มันจับลูกเยอะนะครับ อันนี้เห็นไหมนี่อันนี้ก็ จับลูกเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดสังเกตดูดีก็คือออกรอบต้นนะ อ่าก็ทลายนึงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อเท่าไหร่สองเดือนประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถจะตัดรอบต้นได้เราตัดหนึ่งทลายนะแล้วอีกสองอาทิตย์แล้วก็ตัดอีกหนึ่งทลายที่มันอยู่ต้นเดียวกันได้นะครับ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของผมนะครับ เห็นไหมแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นคุณแม่นะครับ อ่าส่วนก็ สะอาดมากเลยนะครับ ช่วงนี้ก็คือเก็บใบมะพร้าวมะพร้าวนะครับ มากองไว้ เอ่อตรงโคนต้นไม้นะนี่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  ให้มาดูนะครับ นี่ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาบอกนะครับ ว่าทำยังไงถึงให้มะพร้าวมัน จับลูกเยอะๆนะนี่นะครับ